แตงโมไหมคะ ใครซื้อแตงโมของฉันวันนี้แถมฟรีภรรยาฟรีๆด้วยนะคะ แตงโมไหมจ๊ะ สุดหล่อซื้อแตงโมของฉันไหมจ๊ะ
คนสวย ถ้าผมซื้อแตงโมร้านคุณอ่ะ คุณแถมภรรยาให้ฟรีๆเลยเหรอ คุณแถมให้จริงปะเนี่ย
ก็แถมให้จริงสิคะ วันนี้ฉันแถมให้ลูกค้าไปตั้งหลายคนแล้วนะคะ
ภรรยาที่คุณแถมให้อ่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเหรอครับ แล้วถ้าผมจะขอเลือกเองได้ไหมครับ
โหคุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ภรรยาที่ฉันจะแถมให้คุณวันนี้สวยๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะตาโต หุ่นดี ขาเรียวๆ ผิวขาวด้วยนะคะ แบบนี้ก็ต้องเป็นคนสวยอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ภรรยาที่ฉันแถมให้คุณไปเนี่ย เขาจะเชื่อฟังคำคุณหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้เขานอน เขาก็นอน หรือคุณให้เขานั่ง เขาก็จะนั่งค่ะ โดยที่จะไม่โต้เถียงคุณเลยแม้แต่คำเดียวเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเชียวเลยเหรอ นี่คุณหลอกผมซื้อแตงโมปะเนี่ย
นี่คุณไว้ใจฉันได้เลยนะคะ ถ้าทั้งหมดที่ฉันพูดมามันไม่เป็นเรื่องจริงนะ คุณตบหน้าฉันได้เลยค่ะ
ก็ได้ งั้นผมเอาหมดนี่เลย เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด300 บาทค่ะ
ฮะ อะไรนะ ทำไมขายแพงแบบนี้เนี่ย เฉลี่ยแล้วก็ตกลูกละร้อยเลยนะ
เอ้า คุณจะซื้อไม่ซื้อเนี่ย ฉันไม่ได้บังคับให้คุณมาซื้อในราคานี้สักหน่อยนะ แล้วแต่คุณเลยละกัน ไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อ ฉันไม่แคร์หรอกนะ แตงโมของฉันอะมีคนอยากซื้ออีกตั้งเยอะแยะ
ก็ได้ครับ เงิน300ซื้อภรรยาได้ทั้งคน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ คุณเอาใส่ถุงให้ผมเลย
ได้สิคะลูกค้า รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ซื้อแตงโมแถมฟรีภรรยา โห แตงโมนี้ผมขอเหมาหมดเลยครับ คุณเอาใส่ถุงให้ผมหน่อย
นี่คุณรู้จักคำว่ามารยาทไหมเนี่ย มาทีหลังก็ต้องต่อคิวสิ ผมมาก่อนคุณตั้งนานนะ
คุณครับ แตงโมนี้เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดเนี่ย300 บาทค่ะ
ผมให้คุณ500เลย ซื้อแตงโมแค่นี้ แต่ได้ภรรยามาฟรีๆ คุ้มมากเลย
ได้สิคะ ฉันขายให้คุณค่ะ
คุณอย่าเพิ่งใจร้อนสิครับ ผมให้คุณเลย1,000
โห ได้สิ ฉันขายให้คุณเลย
อย่าใจร้อนสิครับ ผมให้คุณ1,500
นี่คุณ ผมให้คุณ2,000เลย 2,000นับหนึ่งนับสองนับสามหมดเวลาถ้าคุณยังมาแย่งกับผมอีกแล้วก็คุณเจอดีแน่
โถย ผมไม่เอาละ
คิดจะมาแย่งของกับผมงั้นเหรอ สำหรับผมอะคุณอ่อนเกินไป คนสวย สแกนจ่ายครับผม
ได้ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ
ผมโอนแล้วนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณรีบเรียกภรรยาผมมาที่นี่เลยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะภรรยาของคุณ
อะไรวะเนี่ย นี่คุณทำแบบเนี้ยมันโกงกันชัดๆเลยนะ
เอ้า นี่คุณพูดดีๆนะใครโกงคุณ คุณก็ดูเอาเองสิรูปร่างหน้าตาต่างจากที่ฉันบอกเมื่อกี้ไหมล่ะฮะ
ผมไม่สนละ ผมไม่เอาภรรยาแบบนี้คืนเงินผมมาเลยนะ
ฉันไม่คืนคุณเป็นคนเข้าใจผิดเองนี่อยากโลภมากดีนะจะโทษใครได้ล่ะคะ
วันนี้ถ้าคุณไม่คืนเงินให้ผมแล้วก็ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นนะเหมือนนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ
เอาแบบนี้ไหมคะคุณ พวกเราสองคนมาพนันกันไหม ถ้าเกิดว่าคุณชนะฉันจะคืนเงินให้คุณ แล้วก็แถมเงินฟรีๆให้อีก1,000
ได้สิ พนันอะไรพูดมาสิ
ฉันจะซ่อนเหรียญไว้ในมือแล้วให้คุณทายว่าเหรียญมันอยู่ข้างไหนถ้าคุณทายถูก ถือว่าคุณชนะ
ผมไม่เห็นด้วย นี่คุณทำแบบนี้ คุณคิดจะหลอกอะไรผมอีกแล้วใช่ไหมเอางี้ผมเป็นคนซ่อนเหรียญ ส่วนคุณอ่ะเป็นคนทายแล้วกัน
ก็ได้ คุณอย่าขี้โกงแล้วกัน
คุณไว้ใจผมได้เลยนะ ลูกผู้ชายแบบผมอะไม่โกงใครง่ายๆหรอก นี่ คุณทายได้เลยว่าเหรียญอยู่ข้างไหน
อยู่ข้างนี้
<laughs> คุณทายผิดแล้ว
ฉันทายผิดได้ไงเนี่ยถ้าไม่อยู่ข้างเนี้ยก็อยู่ข้างนี้ชัวร์ เอ้าไหนบอกว่าเป็นลูกผู้ชายจะไม่โกงไง รีบเอาภรรยาแล้วก็แตงโมของคุณไปซะ เงินฉันก็ไม่คืนหรอกนะ
โถ่เว้ย ภรรยาอะไรวะเนี่ยตั้งแตงโมตั้ง3 ลูก จะกินยังไงให้หมดวะเนี่ย
ไปสิ